ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กและคนจะไล่เช็คไล่เช็คบินไปเลยไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กคนจะไล่เช็คไล่เช็คบินไปเลย เอาโรงงาน คนจะไล่เช็ค บินไปเลยไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันใจกล้าคุยกับผู้ว่าไปเลย ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กและคนจะไล่เช็คไล่เช็คบินไปเลยไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันใจกล้าคุยกับผู้ว่าไปเลย ประสบการณ์มีตั้งมากมายพี่น้องทั้งหลายจงอย่าได้เฉยเมยตัวอย่างบัตรสีที่มีนำมาเปิดเผยมีมากกว่าเคยเลยกว่าจะบรรเทา น้ำเสีย อากาศเป็นพิษเห็นค่าชีวิตญาติมิตรของเรา พืชผลไม้ต้องมาอับเฉา ชื่อเมืองจะเน่าเหมือนกับที่ระยอง กว่าจะหยุดกันได้ก็แทบจะสายน้ำเน่าไหลนองลงทะเลแล้วแม่น้ำลำคลองคูห้วยในหนองละป่าตายมากมี คนจันทร์ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีไว้ทั่วทุก ท้องที่ คนจันทร์มันก็มีศักดิ์ศรี รวมพลคนดีไล่โรงงานออกไป ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กคนจันทร์ไล่เช็คไล่เช็คบินไปเลยไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันทร์ใจกล้าคุยกับผู้ว่าไปเลย ไม่เอาโรงงาน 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 คนจันทร์ไล่เช็คไล่เช็คบินไปเลย ไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันทร์ใจกล้าลุยหาหัวไปเลย ประสบการณ์มีตั้งมากมายพี่น้องทั้งหลายจงอย่าได้เฉยเมย ตัวอย่างภาษีที่นิมมา เปิดเผยมีมากกว่าเคยเลยกว่าจะบรรเทา น้ำเสียอากาศเป็นพิษเห็นค่าชีวิตญาติมิตรของเรา พืชผลไม้ต้องมาอับเฉา ชื่อเมืองจะเน่าเหมือนกับที่ระยอง กว่าจะหยุดกันได้ก็แทบจะสายละน้ำเน่าไหลนองลงท้องทะเลละแม่น้ำลำคลองคูห้วยในหนองละป่าตายมากมี คนจันต้องร่วมแรงร่วมใจสามัคคีไว้ทั่วทุกท้องที่ เพราะคนจันมันก็มีศักดิ์ศรี รวมพลคนดีไล่โรงงานออกไป ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็กคนจันไล่เช็คไล่เช็คบินไป ไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันใจกล้าลุยหาผู้ว่าไปเลย ไม่เอาโรงงาน คนจันไล่เช็คไล่เช็คบิน ไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันใจกล้าลุยหาผู้ว่า ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็ก คนจันไล่เช็คไล่เช็คบิน ไม่เอาโรงงานผีบ้าคนจันใจกล้าลุยหาผู้ว่าไปเลย
เชิญ ถ้าช้าอีกหน่อยเดี๋ยวขึ้นอีกเพลงนะ
เชิญใครเชิญพิธีละเหรอ ไม่ต้องจุดธูปนะ
ผมจะมาร้องแทนอาจารย์เอง เดี๋ยวกลัวอาจารย์ตกงานอีก
เป็นไงบ้างครับ
ขอบคุณ ร้อนดีไหมครับ
ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ แค่นี้ก็ร้อนแล้วโอ้โตยังไม่ทันทำอะไรเลย
วันนี้อาจารย์เราได้เชิญ บริษัทอิเมจพาร์ท ที่ตามกำหนดเป้าหมาย ก็ได้เห็นแล้วนะครับได้เห็นแล้วบริษัทอิเมจพาร์ทก็มา
ตามกำหนดการของเรานะครับก็ตามเดิมเลยนะครับถ้าใครได้รับเอกสารนะครับ
นะฮะ ครับ
แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นครับเดี๋ยวเราเปิดเวทีอย่างเป็นทางการ
ขอเปิดเวทีอย่างเป็นทางการตรงนี้ครับอาจารย์เพื่
ครับ
อเป็นการไม่เสียเวลา
ครับ
นะฮะ เพราะว่าในฐานะเจ้าของพื้นที่
ครับ
แล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับพวกเรา
ครับเป็นผู้ประสานงานกับอบตหลายๆอบตนะครับ
ที่ หลายๆอบต หลายๆเทศบาลนะฮะแล้วก็คณะผู้นำท้องถิ่นอีกหลายท่าน แล้วก็ผู้นำมวลชนอีกหลายท่าน
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่าเวลามันไม่รอเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชิม
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายก
ขึ้นสู่เวที เพื่อพูดกับพี่น้อง ที่มาร่วมมือกันในวันนี้ครับ ปรบมืออีกครั้งหนึ่งดังๆเลยครับต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชิมขอกราบเรียนเชิญครับนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองชิมครับท่านธนกรชาวแกลงครับ
ท่านบอกว่าเสียงไม่ดังพอครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังหนุ่มอยู่นะครับแต่หัวใจนี่ ไม่แก่เหมือนกัน
ครับครับ
นะ
เชิญท่านนายกครับ ขวัญใจชาวบ้านจริงๆเลยนะครับเนี่ย ครับผู้บริหารด้วยครับนายกครับ
คณะผู้นำ ท้องที่ทั้งหมดนะฮะนายกหลายท่านนะครับที่ข้างอยู่ข้างเคียงมาวันนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
แล้วว่า
ปากน้ำแหลมสิงห์เกาะเปิด
ครับผมก็ต้องขอ กล่าวยินดีต้อนรับนะครับสำหรับทุกๆท่านที่มีผลกระทบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของตำบลหนองชิมก็ดีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดงานในวันนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเองนะครับตำแหน่งธนกรชาวแกลงตำแหน่งนายกองค์การบริหารตำบลหนองชิมนะครับซึ่งเป็นแม่งานในการจัดงานวันนี้ให้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ของตำบลหนองชิมอย่างเดียวนะครับวันนี้เองเนี่ยเรามาหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นของอำเภอแหลมสิงห์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลพลิ้วนะครับท่านนายก โอ่งนะครับซึ่งเป็นพี่ที่รักมากนะครับแล้วก็ท่านนายกวีระนายกปากน้ำแหลมสิงห์นะครับก็เป็นพี่ที่รักและเคารพเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับท่าน อาน้องนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางชันนะครับแล้วก็ท่านนายกเก้านะครับนายกองค์การบริหารตำบลกระเปิดนายกองค์การบริหารบางกะชัยนะครับองค์การบริหารตำบลบางกะชัยนะครับ วันนี้เองนะครับรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเรา ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการต่อต้านคัดค้านนะครับวันนี้เองนะครับรู้สึก ก็เหนื่อยมาหลายวันนะครับ จนหนวดเหนื่อยไม่ได้โกนเลย นะครับเพราะไอ้โรงงานมันระยำนี่มันเล่นเอาเยอะนะครับพูดกันตรงๆนะครับโรงงานระยำนี่มันเล่นเอาเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้เองนะครับชื่อง่ายๆนะครับคัดค้าน ผมคือไม่เคยเห็นด้วยสักครั้งเดียว นะครับในส่วนตำบลหนองชิมเองเนี่ยนะครับพูดกันตรงๆผมจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการคัดค้านให้ พูดว่าเป็นแกนนำก็ได้ก็คงไม่ต้องไปกลัวอะไรกันแล้วล่ะนะครับทั้งหมดนะครับที่มายืนณที่นี้นะครับเหมือนกันเรามีแนวคิดร่วมกันเรามีปฏิญญาร่วมกันที่จะไม่ให้ โรงงานใดๆที่เป็นมลพิษแล้วก็เป็นภาระนะครับแล้วก็มาเป็นผลพวงที่จะก่อเกิดอันตรายในเขตพื้นที่ของตำบลเราและตำบลข้างเคียง ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเรายังมีอีกนักวิชาการหลายๆท่านนะครับ วันนี้เราได้เกียรตินะครับจากท่านนายอำเภอนะครับของอำเภอลำสิงห์เรานะครับท่านสสนะครับ ในเขตพื้นที่ท่านสสธวัชชัยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์วศินทร์นะครับซึ่ง ท่านมีข้อมูลนะครับในเชิงวิชาการ นะครับซึ่งเป็นข้อมูลหลักๆที่ทุกท่านยังไม่ได้ทราบนะครับว่าผลเสียเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรามีอะไรบ้าง นะครับมีอาจารย์ลือชัยนะครับจาก มหาลัยราชภัฏขอโทษนะครับจาก มีอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสะเก้านะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์ลือชัยวงทองนะครับมาจากมหาลัยบูรพานะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์เจริญนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับซึ่งจะมาให้ข้อมูลนะครับว่าผลกระทบ ของเราเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เราและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีผลกระทบอะไรบ้าง นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของนะครับแกนนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะท้องที่ท้องถิ่นนะฮะที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วยินดีมากๆนะครับที่พวกเราได้ร่วมมือร่วมแรงกันให้เขาได้รู้บ้างว่า พื้นที่เรา ไม่ได้อยู่กันเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าพื้นที่เราเนี่ยนะครับเดือดร้อนมาพวกเรารวมตัวรวมพลังกัน นะครับก็คงจะกล่าวนำเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงของ การนำเสนอการให้ปักเวทีก็คงแต่ละท่านนะครับทั้งหมดนี่นะครับก็คงจะมาขึ้นพูดนะครับเพื่อแสดงศักยภาพในพื้นที่ว่าเราไม่เอา โรงงานนะครับขอให้ทุกท่านนะครับพูดแค่3ประโยค ไม่เอาไม่สร้างออกไปพูดแค่นี้พอนะครับใช่ไหมครับไม่เอาใช่ไหมครับ ไม่สร้างใช่ไหมครับ ออกไปใช่ไหมครับ พูดแค่3ประโยคนะครับมึงไม่สร้างไม่เอาออกไปแค่นี้แหละครับนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ